ใหม่น้องปิ่น
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เรียกว่าเป็นนักแสดงน้องใหม่ที่มีคนคอมเมนต์เข้ามานะฮะสื่อบันเทิงหลายสื่อบอกว่าเป็นการแสดงที่น่าจับตามอง ความรู้สึกหนูเป็นยังไงบ้างตั้งแต่ปล่อย teaser ไป
ตอนแรกหนูแบบกดดันด้วยค่ะ เพราะว่าอันนี้เป็นการแสดงครั้งแรกด้วย แล้วก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกด้วย แล้วแบบว่าพอมีกระแสตอบรับมาว่าแบบโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็ดีใจมากๆค่ะ
ครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็ตื่นเต้นมากๆเหมือนกัน
ตื่นเต้นจะไม่เสียงสั่นมากนะฮะต้องบอกว่าหนูได้เทรนเนอร์ที่ดีด้วย คุณพ่อคุณแม่หล่อมากในภาพยนตร์
ใช่ค่ะ
สวยหล่อ
คุณมีอะไรกับพระเอกหรือเปล่าคะเนี่ย
<laughs> ทำไมคุณโมคุณจับผิดเหรอ
ดิฉันมาแล้วนะคะ
เอามาเอามาแล้ว
เออ
โมโมตัวจริงออกมาแล้วเหรอ
กลับมาแล้ว
อ่าเริ่มมาแล้วเหรอ
มาแล้วนะคะ
อ๋อ
เออเริ่มจะติดเนาะ
อ่าฮะ
<laughs> นะฮะอ่ะปิ่นเป็นไงบ้างได้ร่วมงานกับพี่กอฟพี่ทับทิม
ก็อย่างที่พี่ทับทิมบอกเลยค่ะ คือพี่กอฟเขาแบบช่วยเหลือทุกคนในกองเยอะมาก แล้วก็เหมือนพอหนูได้เจอกับพี่ๆนักแสดงที่เขาแบบว่า เก่งมากๆค่ะ เหมือนเราก็ได้เรียนรู้อะไรจากพี่ๆเขาเยอะมากๆเลยค่ะ ทั้งแบบเรื่องการแสดง แล้วก็เวลาเข้าซีนเวลารับส่งอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเราแบบอินตามพี่เขาไปได้แบบง่าย ๆเลยใช่
อ่าใน trailer ก็จะเห็นทับทิมตามหาหลิน หลิน หลินอยู่ไหนลูก
นั่นสิก็ต้องไปดูในโรง
อยู่นี่
เออ
ภาพยนตร์ว่าได้เจอหรือเปล่าสรุปแล้วอ่ะ
นั่นน่ะสิ แล้วเจอจะในรูปแบบไหน
ใช่
ออกแนวหิวนะฮะน้องปิ่นตอนกลางคืนยังไงฮะ
อย่าเพิ่งบอกเยอะ
ชอบชอบแอบหนีพ่อกับแม่ไปกินอยู่ห้องใต้หลังคา
นะฮะอุ้ยทำไมทับทิมยังไงคุณกากเหรอ
เปล่าเปล่าเปล่า
ไม่ไม่ฉากฉากนั้นเนี่ย
มีอะไร
ถ่ายกันแบบว่าถึงเช้า
ใช่ค่ะ
หรอจริงเหรอ
อืม
โอ้โหนะ
ก็คือต้องบอกว่าภาพยนตร์เรื่องเนี้ยส่วนใหญ่เราถ่ายทำกันกลางคืนเนาะ
กลางคืนนะคะ
กลางคืนซะส่วนใหญ่เลยอะ
อืม
เราไปอยู่เราไปอยู่นราธิวาสอย่างส่วนตัวหมอสามสี่วันแล้วนะไปอยู่อะ
คิวกลางคืนเยอะมาก
ครับ เออ นะฮะ ก็คือเป็นสถานที่จริงหมดเลย
สถานที่จริงใช่ค่ะยกกองกันไปแบบอยู่ยาวๆครึ่งเดือนอะไรแบบนี้เลย
ครับ เออ
บ้านจริงๆยิ่งบ้านที่โมเข้าสิงกับทับทิมเนอะ
เออ
โอ้บรรยากาศได้มาก
ไม่กล้าทำอะไรเลยอ่ะ
เอ้าเหรอ
ไม่กล้าทำอะไรเลยไม่กล้า ไปเปิดตู้เสื้อผ้าไม่กล้า ไม่กล้าแตะอะไรสักอย่างในบ้านนั้นเลย
อ๋อ เพราะว่าเครื่องตกแต่ง ถ้าเราดูในสกู๊ปภาพยนตร์นะฮะ ก็จะเห็นว่า โอ้โหทุกอย่างมันสมจริงมากนั่นคือ
ของจริงหมด
ใช่
ของจริงทั้งหมด
ของจริง
เพราะว่าเขาเป็นบ้านเก่าอ่ะที่มีอายุแบบว่ากี่กี่สิบปีก็ไม่รู้ใช่ไหมพี่คะ
ใช่
ครับ
พี่เกรียงคือ
ไม่แล้วเจ้าของบ้านใช่แล้วเขามีเหมือนของของตกแต่งอ่ะจริงๆไม่ว่า
เป็นไม้เก่าด้วยนะ ค่ะ ของ
ครับ
จะเป็นใช่ของโบราณ
โบราณ
ไม่แล้วเข้าไปก็คือเจอมีดเลย
แล้วก็บอกว่า อ่ะนั่นแหละ
อาเจอดาบใช่ไหม
นั่นแหละ
เจอดาบ
เออ
อ่ะ
เจอมีดอะไรแบบเนี้ย
นั่นแหละครับแล้วเขาบอกว่าห้ามห้ามขยับคือถ้าจะถ้าจะจับอะไรอย่างเงี้ยต้องต้องบอกว่าให้คนในครอบครัวเขา
ครับ
ใช
ไปไปไป่ไปขยับให้ครับไม่งั้นคือคือมันมีมันมีของนะฮะ
ครับ
อ่าน่ากลัวเนาะอันนี้
อืม ซึ่งโมไม่สนใจโมจับเลย
ไม่จับเธอ
เอาเหรออ้าวทำไมคนแน่จริงนะโมบินา
เธอฉันยกมือไหว้ก่อนเลยหนูขออนุญาตนะคะเนี่ย
เอายกมือไหว้เลยใช่ไหม เออนะฮะ
แล้วก็มีรูปเจ้าของบ้านเนาะ
ครับ
อะไรแบบนี้ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้ใครดูอยู่ทางไลฟ์สดนะครับ กดแอปเมเจอร์จองตั๋วล่วงหน้าได้เลย ไปพิสูจน์กันนะฮะ
จองไปแล้ว
อ้าวมีคนจองไปแล้วพี่พี่ก็จองแล้วด้วยเหรอ
จองไปแล้วจองไปแล้วจองไปแล้ว
จองเผื่อนิวหรือเปล่า
โอ้โห
อ่ะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวกดเพิ่ม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกดเพิ่มได้
อึกอักเลย
อ่ะทางนู้นเหงาแล้วนะ
ทางนู้นทางนู้นให้ทางนู้นบ้างทางนู้นบ้าง
เอาเหรอ
มันรออยู่
ได้
เออ
จะถึงอยู่แล้วนะ
วนกลับมานะครับคือมันมีหนึ่งคำถามก็บอกว่าคือน้องปิ่นน้องปิ่นเจอเรื่องลึกลับในกองถ่ายครับพี่แทน
ใช
นะฮะมันคือยังไงครับหนู
่ค่ะ เป็นวันที่เข้าซีนกับพี่แทนเลยค่ะ
เอาพอดีเลยเหรอฮะ
ใช่
ผมอยู่ในเหตุการณ์ฮะ
อ้าวมันคือยังไงฮะ
คือเหมือนมันเป็นซีนที่เราต้องถ่ายในป่า ป่าสนนะคะแล้วเหมือนแถวนั้นเขาก็บอกว่าแบบแรงนะตรงเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็กำลังแบบท่องบทอยู่กับพี่แทนเลยค่ะแล้วหนูก็ได้ยินเสียงคนเรียก
ครับ
เหมือนแบบว่าคือปกติในกองอะเขาจะไม่เรียกกันแบบปิ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะเรียกหลินแล้วเหมือนหนูว่าก็ได้ยินเสียงเป็นคนเรียกหนูว่าปิ่นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ ชื่อจริงๆของเรา
ใช่ได้ยินเป็นแบบมาตะโกนใส่หูแล้วเหมือนหนูก็เลยบอกพี่เขาว่าหนูรู้สึกไม่ค่อยโอเค แล้วเขาก็เลยให้หนูออกไปแล้วอยู่ดีหนูก็ร้องไห้ค่ะ ใช่ร้องไห้แบบหนูหยุดร้องไห้ไม่ได้หนูรู้ตอนนั้นคือภาพตรงหน้าหนูอะเบลอไปหมดเลยแต่ว่าหนูได้ยินเสียงแค่คนเดียวคือเสียงพี่ก๊อฟ
ครับ
พี่ก๊อฟอยู่ข้างๆหนูตลอดเวลาแล้วเหมือนแบบ ปิ่นอย่าหลับนะปิ่นตื่นปิ่นอย่างเงี้ยค่ะใช่พี่ก๊อฟก็จะแบบอยู่ข้างๆหนูตลอดเวลาเลยตอนนั้นใช่
ไม่คือ ตอนนั้นแบบสงสารเขามากเพราะว่าคือเขาเหนื่อยมากไงครับแล้วน้องคือเล่นเล่นต่อเนื่องไม่หยุดนะฮะแล้วมันเป็นซีนอารมณ์แล้วทีเนี้ยคือคือต้องบอกเลยน้องอึดมากนะเขาเขาเล่นแบบดีมาก
ครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ
จริงๆครับคือคือต้องบอกเลยว่าเป็นนักแสดงรุ่นใหม่ที่ผมรู้สึกว่าเออเขาเขาเขามีเขามีของอ่ะอ่า
ขอบคุณค่ะ
จริงๆครับไม่แล้วอันนั้นนะคือคืออาจจะด้วยความที่ว่ามันมีเรื่องราวเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นหลายอย่างด้วยนะฮะแล้วพอถึงตรงนั้นเนี่ยเขาเหมือนกับเขาก็กลัวด้วยไงแล้วตรงนั้นเนี่ยมันก็มีมีเรื่องราวที่มันที่มันเกิดเหตุอ่าหลอนๆขึ้นด้วย
อ่า
พอถึงเวลาเนี่ยพอเขาได้ยินเสียงตรงนั้นเนี่ยเขากลัวมากแล้วเขาแบบเหมือนกับ control ตัวเองไม่ได้ฮะ
control ไม่อยู่
คือเหมือนตอนแรกหนูอะคิดว่าหนูคิดไปเองแล้วแบบ
ใช่
ครับ
ร้องไห้เพราะว่ากลัวค่ะแต่ว่าเหมือนตอนนั้นก็มีการสวดอะค่ะมีให้คนมาสวดให้หนู
คนแถวๆนั้นด้วย
แต่แล้วจังหวะที่หนูรู้สึกว่าหนูไม่ได้คิดไปเองคือจะมีจังหวะที่เหมือนเขาสวดแล้วเขาลูบขาหนูขึ้นมาตรงถึงหน้าอกอะค่ะแล้วอยู่ดีหนูก็ หายใจไม่ออกแบบแน่นหน้าอกมากแล้วหนูก็อาเจียนออกมา
อาจจะออกมาด้วย
ใช่ ใช่
อันนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคุณผู้ชมนะฮะพี่แทนจังหวะนั้นพี่ทำไงครับพี่
บทสวดที่ใช้ในภาพยนตร์นะฮะถูกเอามาใช้จริงในวันนั้นครับ
สวด โอ้โห
ใช่ครับผมนั่งอ่านอยู่ข้างๆเขา
ครับ
แล้วก็ช่วยเพราะว่ามันเป็นบทสวดที่สามารถจะช่วยเหลือแล้วก็ปัดเป่าได้นะฮะในเบื้องต้นก็ถามว่ากลัวไหมเราก็ เรารู้ว่ามันมีอ่ะแล้วเราก็เราก็แค่
ฮะ
เอ่อทำทำให้ดีที่สุดตรงนั้นก็ก็ใช้สิ่งที่เรามีแล้วเราก็ช่วยไล่ช่วยปัดเป่าผมก็ไม่ใช่หมอผีเนาะเพียงแต่ว่าคาถานี้มันเป็นบทสวดที่มุสลิมทุกคนพูดได้อ่านได้ท่องได้นะครับก็เอามาหยิบใช้กันก็
ครับ
เหมือนน้องเขาจะ เกือบจะหมดสติอะครับ แล้วก็น้องเขาก็เพลียด้วยนะ วันนั้นเราถ่ายกันดึกมาก แล้วโดยส่วนตัวพี่แทนก็ไม่ได้เจอแบบว่าถ่ายดึกๆกันมานานมากแล้วนะฮะแล้วก็ด้วยกับสถานที่ด้วยนะครับ
ครับ
ป่าสนตรงนั้นมันมีเรื่องราวที่แบบว่า ชาวบ้านเขาก็พูดถึง หลายๆคนเขาก็กล่าวเป็นที่กล่าวขวัญนะครับ ว่าตรงนั้นมันมันมันที่มันแรงนะครับ
ของแรงจริงๆ เพราะฉะนั้นฉากนี้นะที่เรากำลังคุยกันอยู่เนี่ยคุณผู้ชมจะได้เห็นในภาพยนตร์เรื่องนี้แน่นอน
ใช่ครับ
นะฮะพี่ธันครับ